รื่อง
ค่ะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีทางคุณโอปอสุชาตาช่วงศรี
ค่ะ
มิสเวิลด์สองพันยี่สิบห้า
มิสเวิลด์คนไทยคนแรกนะที่ได้เป็นมิสเวิลด์แล้วก็จริงๆโอปอลเนี่ยมีนัดหมายจะเข้าพบนายกตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อ
แต่ว่าเมื่อวานมีการเรียกประชุมฝ่ายความมั่นคง
ครับ อืม
ก็ต้องยอมรับว่าเป็นภารกิจที่โอ้โหสำคัญนะคะทำให้ต้องเลื่อนมาพบนายกในวันนี้
ครับ อ๋อ วันนี้ก็ได้มาพบกับท่านนายกแล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะครับรวมถึงแน่นอนว่าเวลานักข่าวได้เจอกับรัฐมนตรีหลายท่านที่มาจากพรรคต่างๆเนี่ยก็ต้องถามเรื่องของการปรับครม.ด้วยเหมือนกันเพราะตอนนี้กระแสข่าวก็ถือว่าก็ร้อนพอสมควรนะครับบรรยากาศการประชุมครม.วันนี้เป็นยังไงติดตามกับผู้สื่อข่าวเราคุณจันทราชูคงรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็มีประเด็นร้อนทั้งในส่วนของการปรับคณะรัฐมนตรีเองรวมถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะซึ่งในการปรับคณะรัฐมนตรีนั้นถึงแม้ว่าหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลแต่ละพรรคจะยังยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่านายกยังไม่ส่งสัญญาณนะคะแต่ก็มีกระแสข่าวออกมาเรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องของเก้าอี้กระทรวงมหาดไทยค่ะขณะที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้ในที่ประชุมก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะแต่ว่าก่อนอื่นขอพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูบรรยากาศชื่นมื่นในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลก็มีโอกาสได้ต้อนรับ Miss World สองพันยี่สิบห้า นะคะโอปอสุชาตาช่วงศรีที่เข้ามาพบนายกรัฐมนตรีค่ะโดยนายกก็ได้แสดงความยินดีและบอกว่าพร้อมทำโครงการร่วมกันนะคะนั่นก็คือโครงการโอปอ for Her ค่ะซึ่งเป็นโครงการของโอปอที่รณรงค์เกี่ยวกับมะเร็งเต้านมนะคะขณะที่โอปอเองก็บอกว่ายินดีที่จะสนับสนุนงานของรัฐบาลโดยเฉพาะเรื่องของการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ค่ะพร้อมให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีเพราะเข้าใจว่าการมาอยู่ในตำแหน่งนี้เป็นเรื่องยากจึงขอให้นายกมีกำลังใจในการทำงานเพื่อประเทศต่อไปช่วงหนึ่งโอปอก็ได้ให้กำลังใจทุกฝ่ายในการหาทางออกร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้วยค่ะส่วนประเด็นการเมืองที่ต้องจับตาวันนี้ก็คือเรื่องการทวงเก้าอี้กระทรวงมหาดไทยซึ่งหนึ่งในคนที่ออกมายืนยันว่านายกรัฐมนตรียังไม่พูดคุยเรื่องนี้ก็คือนายภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทยโดยย้ำว่ายังไม่มีสัญญาณปรับครม.ตอนนี้ก็มีคุยกันแค่เรื่องงานและเท่าที่ทราบนายอนุทินก็ยืนยันว่ายังไม่มีเรื่องนี้ไม่ทราบว่าคนที่ปล่อยข่าวเรื่องนี้ออกมามีวัตถุประสงค์อะไรไปฟังเสียงนายภูมิธรรมในประเด็นนี้ค่ะ
ก็มีความชัดเจนขึ้นจากสื่อตลอดเวลานะครับ มีทุกประเด็นขึ้นแต่ว่าเท่าที่ผมทำงานกันก็ยังไม่เคยคุยเรื่องพวกนี้ โอเค โอเคนะครับ
สรุปแล้วก็คือไม่จริงใช่ไหมคะไม่จริงตามข่าว
เอ่อ เท่าที่ทางเราได้คุยกันมันไม่คุยตามนั้นนะไม่มีตามนั้นอ่าไม่มี
ไม่มี ไม่มีบริบทนี้เลย
อ่า ก็ลองถามคุณอนุทินว่าคุณอนุทินว่ามีไหม เมื่อเช้าผมฟังดูก็ถามก็บอกว่าไม่มี บอกว่าคุยเรื่องงาน เพราะคุณอนุทินก็ไม่มี ท่านนายก ท่านหมอมาเลขานุการนายกก็ไม่มีแล้ว ไอ้ที่มีก็ต้องไปถามคนให้อะนะ โอเคนะครับ
ด้านฝั่งของพรรคภูมิใจไทยนะคะวันนี้นายอนุทินก็มาถึงทำเนียบรัฐบาลช้ากว่ากำหนดการประชุมไปประมาณ สามสิบ นาทีค่ะโดยมีนางจิตราหมีทองที่ปรึกษาและเป็นทีมงานของนายสันติพร้อมพัฒน์รองหัวหน้าพรรคพลังประพรรคพลังประชารัฐและแกนนำกลุ่มมะขามหวานมารอรับซึ่งนายอนุทินก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์โดยบอกว่าต้องรีบเข้าประชุมและจะให้สัมภาษณ์ภายหลังค่ะ สำหรับวาระการประชุมวันนี้ก็ต้องจับตาการหารือเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะผลการประชุมกรรมการเขตแดนร่วมหรือว่า เจ บี ซี นะคะขณะที่กระทรวงคมนาคมเสนอรวมโครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดงค่ะช่วงตลิ่งชันศาลายาและสายสีแดงอ่อนช่วงตลิ่งชันศิริราชเข้าด้วยกันเพื่อให้การจัดซื้อจัดจ้างเป็นสัญญาเดียวกันภายใต้การดูแลของการรถไฟแห่งประเทศไทย สำหรับวันนี้นะคะก็มีคณะรัฐมนตรีแจ้งลาประชุมสองคนหนึ่งในนั้นก็คือนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะนอกจากเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาแล้วล่าสุดนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงแรงงานติดตามสถานการณ์อิสราเอลอิหร่านด้วยนะคะหลังจากที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีข่าวเรื่องของการโจมตีขึ้นมาอีกครั้งค่ะโดยให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็ให้เตรียมความพร้อมในเรื่องของการอพยพนะคะขณะที่ชายแดนไทยกัมพูชาก็มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาโดยช่วงบ่ายวันนี้ก็จะมีการประชุมสมชที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยค่ะ